ด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อราษฎรทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะราษฎรที่ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนพระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆน้อมนำไปดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาแก่ราษฎรให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างปกติสุข ซึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ก่อเกิดตั้งแต่ครั้งที่พระองค์ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครอบคลุมในทุกด้านทั้งการแพทย์การสาธารณสุขการศึกษาการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมความมั่นคงของชาติการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร และที่สำคัญคือการพัฒนาแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาแหล่งน้ำทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงให้ความสำคัญกับน้ำที่เป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของราษฎร โดยโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำใต้ดินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อเดือนเมษายน 2564 มีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นหน่วยงานหลักในการสนองพระราชดำริดำเนินโครงการในพื้นที่ 11 จังหวัดจำนวน 15 โครงการซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งและไม่มีศักยภาพในการเจาะบ่อน้ำบาดาล จำเป็นต้องเจาะบ่อน้ำบาดาลขนาดใหญ่และก่อสร้างระบบประปาบาดาลแล้วส่งน้ำไปช่วยเหลือราษฎร ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนขอนแก่นกาฬสินธุ์นครพนมศรีสะเกษ ฉะเชิงเทรา นครปฐมราชบุรีพัทลุงและจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ ถือเป็นโครงการต้นแบบ ราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน 1,856 ครัวเรือน และพื้นที่ทางการเกษตรจำนวน 3,000 ไร่ ด้านการแพทย์และการสาธารณสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงการดูแลรักษาสุขภาพอนามัย และการรักษาพยาบาลของผู้เจ็บป่วยในประเทศ ให้ได้รับโอกาสในการรักษาที่มีประสิทธิภาพและเท่าเทียมกัน ได้พระราชทานเงิน 2,407,144,487 บาท 59 สตางค์ แก่โรงพยาบาล วิทยาลัยแพทย์ วิทยาลัยพยาบาล และสถานพยาบาล สำหรับจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ยังคงขาดแคลน และมีความจำเป็นในการให้บริการในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยจำนวน 27 แห่ง อันจะเป็นประโยชน์ในการให้การบริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วย การรักษาพยาบาลที่ดีมีคุณภาพ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่คณะผู้บริหาร บุคลากรและเจ้าหน้าที่ ตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าอย่างหาที่สุดมิได้ อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา โรงพยาบาลศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลจัดสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัย ครบวงจร เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และเท่าเทียมในการรักษาพยาบาลของประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเงินสมทบทุนในการก่อสร้าง และในการจัดซื้อเครื่องมือ และอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยสำหรับใช้ในการรักษาพยาบาลที่อาคารดังกล่าว เพื่อให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ามาตรฐานสากล ทำให้ผู้ใช้บริการได้ประโยชน์ในการเข้ารับการรักษาพยาบาล และการวินิจฉัยโรคที่สะดวก รวดเร็ว มีคุณภาพ ในยามที่ประเทศไทยประสบกับภัยพิบัติต่างๆ ทั้งอุทกภัย อัคคีภัย วาตภัย ภัยจากไฟป่า แผ่นดินไหว ภัยแล้ง โรคระบาด และภัยอื่นๆ ล้วนเป็นภัยที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายของราษฎร ก่อเกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ และส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของราษฎร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่หน่วยงานและราษฎร กับมีพระราชกระแส ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือราษฎรโดยเร่งด่วน ระดมคนช่วยกันทำงานเพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว รวมถึงการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ ทั้งทางร่างกายและจิตใจของราษฎร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นการระบาดทั่วโลก เป็นภาวะที่ทำให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพที่มีความรุนแรง ทำให้เกิดการป่วยและการตายจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์และอื่นๆ เช่น หน้ากากอนามัย เครื่องช่วยหายใจ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว นวัตกรรมเครื่องตรวจหาเชื้อ รถพยาบาลกู้ชีพ รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย รถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ อันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยในประเทศไทย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่แพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ และราษฎร ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้ พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติและน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทย เพื่อความผาสุกของราษฎรทุกหมู่เหล่า ดังที่พระองค์ได้พระราชทาน พระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป